ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกเอามานี่เดินทางมาจังหวัดอุดรธานีมาประกวดกับท่านกำนันผู้นำการเปลี่ยนแปลงมาเนาะเอาคนนะเอาลัง เข้ามาบริเวณนี้เอาโทรศัพท์ เขาเอากำลัง เดินทางมาศูนย์ ที่บองประกวด อย่างไรเนาะเดี๋ยวที่หนึ่งที่เท่าไร ท่านกำนันเกี่ยวแต่ที่หนึ่งอย่างเดียวเลย จดจัดจดจัด เป็นไงครับ มาแต่ไสครับนี่ มาแต่ไสเนี่ย โอ้ แซ่บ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  ที่ราเซเว่นเถอะว่าที่ขึ้นไปทั้งเทิงเพิ่นปิดห้องรัดเพิ่นบ่ให้ขึ้นไป เอาเชิญเชิญครับ ฮะ
ตอนนี้เขาพิเศษจะขึ้นไป
เตี้ย แต่ว่า18อรหันต์ท่านได้ขึ้นไปตัวนี้ เอาพนามาประกวดผู้นำการเปลี่ยนแปลงอยู่อุดรธานี โอ้บึงกาฬขอนแก่นกาฬสินธุ์ มีครบหมดทุกจังหวัดขอนแก่น เอา มาหมดโอ้ข้าเจ้าก็มา จดจัดจดจัดเอา ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนำทีมโดยกำนันสำราญมณีขาว หัวหน้าปอผู้ใหญ่หมู่10เอา จดจัดจดจัดสายแข็งสายแรง
แกงแฮต้อน มีแกงแฮต้อนนะครับตัวนี้ เป็นอาชีพที่ เมื่อก่อนนี้นะครับยังรายได้ไม่มั่นคงแต่ตอนนี้มั่นคงแล้วนะครับเพราะว่าเราได้เข้าไปเพิ่มทักษะ นะครับมีรายได้
เหมือนกับแหโรงงาน
ครับ
เป็นแหโรงงานเหรอครับ
ไม่ครับอันนี้ทางชาวบ้านนะครับเป็นการต่อ
สารเอาเหรอ
ก็คือเป็นสารครับเป็นแหต่อเป็นแหต่อครับ
ผมเรียกว่าสารเลย
เป็นแหต่อครับ แหต่อมือครับ
มา เล่าให้ฟังหน่อย ครับ เอา อ๋อ อ๋อครับครับ ครับขอบคุณครับเรื่องแหเนาะก็เข้าใจแล้ว อ่ะ
มอบให้หัวหน้าครับแหหมา
อ๋อครับขอบคุณครับขอบคุณครับ จังนิ้วจังนิ้ว
อันนี้8 ศอกครับ
เอา
2 เซน 5ครับเอาไว้หว่านปลาซิวครับ
สองเส้นหา ปลาซิวยังติดเลยบ่
ติดครับ
โอ้สุดยอดฮะ เอารถได้ป่ะเอาสิถึงอยู่ในศูนย์เนี่ย รับแนวครับมาสามอยู่ในศูนย์เนี่ย
ครับอันนี้จากพวกนะครับแล้วก็ ปลูกผักปลอดสารพิษ นี่อย่างตรงนี้นะครับมะม่วงเนี่ย
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นของ
เมื่อก่อนชาวบ้านเขาจะปลูกเป็นพันธุ์ขาวแล้วก็พันธุ์แดง มันจะออกดอกอยู่ประมาณ1 เดือนช่วงเมษาถึงพฤษภาแต่อันนี้จะออกตั้งแต่เมษาถึงตุลาสร้างผลผลิตนะครับรายได้ให้กับเกษตรกรนะครับมันจะอายุในการออกดอกออกช่อ ราคาดีนะครับอันนี้ไม่พอขายนะครับ
เรารวมกลุ่มเป็นสมาชิกไหมหรือว่าเฉพาะผู้พิการ
ใช่ครับรวมแต่ยัง รวมภายในตำบลเลยนะครับในตำบลพันว่าของเราจะปลูกอย่างนี้หมดเลยผู้นำการเปลี่ยนแปลงของเราเป็นต้นแบบในการปลูกแต่ละครัวเรือนอยู่แล้วนะครับมันจะไปเชื่อมโยงกับผักสวนครัวหลวงกินได้แล้วเราก็เอาในส่วนนี้ไปลงในส่วนกลุ่มผักปลอดภัยนะครับ
ตลาดของเรา
ตลาดของเราเมื่อก่อนเกษตรกรที่เขาปลูกผลผลิตมันออกเยอะเขาไม่มีที่จะขายเขาก็หมดกำลังใจ ว่าสมาชิกก็เมื่อก่อนก็ร่อยหรอลงมาเรื่อยๆเพราะเรา
หรือก้อยหวายครับภาษาอีสานก้อยหวายนะครับ
ครับสวัสดีครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลกวันนี้มา
อันนี้เป็น
แข่งขันการ
แกงไก่แกงหน่อไม้
ผู้นำการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก่อนเนาะ
แกงต่อใส่หน่อไม้ส้มครับแกงต่อใส่หน่อไม้ส้ม
แต่แซ่
อันนี้แกงใส่เต่านะครับอาจจะ
มาจากกาฬสินธุ์เด้
อันนี้เป็นแกงที่ปลูกหรือว่าอีปูเข้าใส่กะทิ เป็นต้นเลยครับ เป็นอาหารต่อปลาชุมชนของเราครับ งานปูน้ำปูครับ เป็นอาหารจากปลาของเราจากปลาของเราที่ไหนครับแต่ว่าอาจ จะเบื่อจนว่าพอมันจะเศร้าเองจะเศร้านะครับ
กินต่อ
อัน
เอากรรมการกำลังตรวจเยี่ยมบูธ
ที่กินต่ออยู่บ่ครับ เป็นต่อ นี่เป็นห้างของมันครับเป็นออกมาจากปลาของเราครับ อันนี้ก็เป็นระบบที่ ในปลาชุมชนของเราที่ใช้บาทนำมา
กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มด้วยนี่กาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่ม
รับซื้อ
ผมเอิ้นเกียร์ขอนแก่นเอิ้นเกียร์เนาะทั้งสกลเอิ้นเกลือ <laughs> ผมมาไทยเล่าวนะครับว่าครับมาเป็นเคย
เอาชื่นชมครับชื่นชม
ครับ
อ๋อ
นะครับและเหนือสิ่งอื่นใดก็คือสุขภาพของพี่น้องประชาชนปลอดภัยจาก PM 2.5 นะครับ อันนี้คือความภาคภูมิใจของพวกเรานะครับ
ครับสุดยอดนะครับตบมือให้กับเจ้าป้อมวังสะพุงน้อย
ค่ะก็คือเปิดร้านขายชาบูนะคะก็เป็นการต่อยอดให้กับ
อยู่ในตำบลเรามีกี่ร้าน
มีร้านเดียวค่ะ
ร้านเดียวเขากำนันด้วยป่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าอยู่
ค่ะอันนี้ก็เป็นผลผลิตด้วยเหมือนกันค่ะเนื้อปลาทูเสียบไม้ค่ะ
ใช่ไหม
แล้วก็ต่อมานะคะก็จะเป็น นี่ค่ะคนหนึ่งก็เป็นครูสอนด้วยนะคะเดี๋ยวชิมแกง
ครับมี อะไรที่จะนำเสนอครับ
ช่วงนี้เป็น
ครับเชิญครับ
ครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนที่จะมีการมีงานอะไรก็ต้องมีการวางแผน
เริ่มต้นที่ประชุมมีการวางแผนก่อน
ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นแผนชุมชนไม่ว่าจะเป็นแผนครอบครัวต้องมีแผนถ้าไม่มีแผนเสร็จเลยครับ
ครับ อยู่ในครอบครัวต้องมีแผนครอบครัว